โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Harry Potter เฮ้ย LEGO ลืม LEGO ไปได้ยังไง ไปครับ โอเค มาแล้วภาค 3 แล้วทุกคน ทุกคนครับ ภาค 3 แล้วนะครับ เริ่มเรื่องภาค 3 มาก็ต้องกลับจาก อันนี้ใช่ไหม อยู่บ้านคนนี้ อยู่บ้านม็อกเกิล แฮร์รี่ก็คงยังรับใช้พวกเขาอยู่ ภาค 3 นี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ อ้าว จานแตก คุณนายคนนี้มาครับ แม่ของครอบครัวนี้ครับ อ้าว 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 ตัวพองได้ <laughs> ใครทำ แฮร์รี่ แกทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ชักกระทาออกมา แฮร์รี่ เริ่มเป็นวัยรุ่นครับ แฮร์รี่เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว เริ่มอารมณ์เสียง่ายครับ ขนกระเป๋าออกจากบ้านเลยครับ ภาคนี้ วัยรุ่นต้องใจเย็นๆ <laughs> แล้วจะไปนอนไหนอะ ออกจากบ้านแล้ว อยู่สวนชิงช้าครับ อยู่สวนสนุก มีหมาด้วย อ้าว รถเมล์มา อ๋อ นึกออกแล้ว ที่มันขึ้นไปบนรถเมล์2ชั้น ใครเคยนั่งบ้างครับ รถเมล์ อุ้ย นี่มัน3ชั้นเลยนี่หว่า รถเมล์3ชั้นครับ เคยนั่ง2ชั้นเอง หวาดเสียวเลย อ้าว อย่าบอกนะ เราได้ขับรถ ว้าว เฮ้ย แวบ เอ้ย อ๋อ หดรถ โอเค แล้วขับต่อ ขับย้อนสอนด้วยนะ เอียส ถึงเป้าหมายแล้ว แหม มีตุ๊กตาหัว ตุ๊กตาหัวอยู่หน้ารถครับ มาที่ไหนอะ แล้วรู้ได้ไงว่ามาส่งที่นี่ อ๋อ ที่นี่เป็นจุดเซฟของเราไง นี่พ่อรอน พ่อของรอนเนี่ย สวัสดีครับ ทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ ฐานทัพลับเหรอ แฮร์รี่ เธอดูนี่สิ คุก อ๋อ ภาค3มันคุกอัคคาบัน ฮุกอัครันครับเก็บของสิครับรออะไร เสียงมีเสียงหมาด้วย ยิงครับ มาถึงก็ยิงหาของเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้ากัดตูด โดนกัดตูด เดี๋ยวก่อนจะไอ้นี่ยังไงอ่ะ จะจัดการไอ้นี้ยังไงอ่ะ ขึ้นเตียง ขึ้นเตียง ไม่มีวิชาไอ้นี่เลยเหรอ วิชาที่สามารถจัดการได้อะ เอ้ยยังโดนกัดอีกแล้ว ไม่มีครับ สงสัยต้องหลบอย่างเดียวมั้ง เฮ้ยซึบหลบเฮ้ยซึบ ผมก็พยายามหานี่อยู่ หาว่าให้ทำอะไร ว่ายิงอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ยิงอะไรไม่ได้เลยอ่ะเก็บของก็ไม่ได้ เฮ้ยซึบอ๋อนี่ไงเมื่อกี้นี้ ให้มันหลบใต้เตียงนี้เข้าไปใต้เตียงแล้ว แล้วเราก็มา กึบปรับรูป โอเค แล้วมีอะไรเกิดขึ้น เดินไปอีกรูปร่อไว้ตัวร่อตัวร่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อครับ ผมควรทำไงต่อครับ สวัสดีครับ หนังสือเหมือนให้ยิงหนังสือนะ แต่ใช้อะไรยิงอ่ะ ผมใช้อะไรยิงอ่ะ ยังรอดอยู่เลย ใช้นี้ยิงเหรอก็ไม่ได้ ใช้แสงอ่ะแสง ยิงได้ไหม ไม่ได้ฮะ หาวิธี ไม่มีอะไร เอ้ยเลือดไอ้นี่ละ กระทืบกระทืบโอเคมึน เมื่อกี้หนังสือมึนครับ อันนี้ภารกิจต่อไปให้ทำอะไรอ่ะ รออีกเหรอ คนในรูปเอาให้ครบ3คนครับ ชัวร์ เอาไปเลยคราวนี้คนนี้ทำอะไรครับ <laughs> พ่อของเรายังหลบอยู่บน ยิงเข้าไปโอเคแล้วไงต่อ ไงต่อ เอาไม้ไปเผาไฟ <laughs> แล้วไงครับ เป่าลม เป่าลมให้ไฟติด อ้าวกระเด็น อ้าวจังหวะนี้แหละกระทืบ โอเคเรียบร้อย จัดการใหม่ หลบ ต่อไปตาคุณผู้หญิงครับ โยนเป็ดออกมา โยนเป็ดออกมากระทืบแฮร์รี่จัดการหนังสือนี่อยู่หนังสือปีศาจ อ้าวรอนกับเฮอร์ไมโอนี่มาอ้าวจัดการหนังสือได้แล้วเหรอ ปาดเถอะ อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ เหยียบหัวใจ ทำไมประตูเป็นอย่างนี้วะ อะไรมาแบแบอะไร ขึ้นเป็นหลังคาเหรอ อุ๊ย นั่นมันหลอดไอ้นี้นี่ว่า มาฟรอยมาฟรอย ขึ้นรถไฟก่อน ไว้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นรถไฟไม่ได้ ขึ้นรถไฟยังไงวะ อ้าวปล่อยนกเฉย อ้าว อ้าว ว่าไงดอกไม้ เอาไปทำอะไร ให้ไปทำอะไร ติดหัวรถไฟเหรอ เฮ้ย ใช่เฉย <laughs> แกล้งมอร์ฟรอยครับแล้วเราจะขึ้นไปไงอ่ะ ปลุกคนเหรอ ตื่นครับตื่นฮัลโหล อุ๊ยมีให้ยิงอะไรแดงๆด้วย ยิงหนังสือเหรอ ตื่นครับฮัลโหล ไม่ตื่นครับ อุ๊ยเงิน อันนี้ก็ล็อกอยู่ยังไม่มีวิชาที่ทำลาย นี่ได้เลยครับผมอุ้ย ห้ามตกรางรถไฟครับ ยิงกระเป๋าเดินทาง ทำลายกระเป๋าเดินทางให้หมด ยิงเก้าอี้ ทำลายกระเป๋าเดินทาง นอนหลับ กันหมดเลยเฮ้ยเหลืออีกเล่มนึงนะเหลือกระเป๋าเดินทางอีกใบนึงนะ เรียบร้อยเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะอันนี้อะไรครับ เสียงปลุกคนครับเสียงปลุกคน เอา มีอะไรอีก ลำโพงเหรอเราต่อลำโพง อันนี้อะไรอ่ะ เอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปต่อขาเหรอ ชัวร์นั่นไงจริงๆด้วย โอเคเป็นสปริง เหมือนจะต้องเอาพวกของพวกนั้นไปทำอะไรสักอย่าง หม้อต้มเนี่ยเรามีนี้อยู่ จุดไฟได้ไหม จุดไฟได้ไหมเปลี่ยนคนนี้ รอนจุดไฟ เอ้า จะจุดไฟสักหน่อย แฮร์รี่ไปดีกว่า ตามมาตามมาทำไมตรงนี้เขายังหลับอยู่อ่ะ ดึง อ้าวล่วงอีกแล้ว ไอ้ของยังติดมืออยู่ครับ ดึง เดินดีๆ เดินล่วงตลอดเลย เหมือนจะให้คุยนะ แฮร์รี่ไม่ยอมขึ้นมาครับ รอนมาเก็บนี่แล้วเดินไป เราไม่มีตัวคุยอ่ะปั๊บ อ้าว อ้าว โอมรึกุย สร้างประตูปั๊บไม่ใช่ฮะอ๋อสร้างหม้อนี่เอง แฮร์รี่ แล้วเฮอร์ไมโอนี่ไปไหนอะ หนังสือปั๊บ ปั๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ต่ออะไรรถไฟเครื่องรถไฟเหรอไม่ใช่ โหต้องสร้างยาจอมพลังอีกแล้ว เฮ้ยกระเป๋าอันสุดท้าย กระเป๋าอันสุดท้าย หมดแล้ว ชิ้นส่วนอันสุดท้ายครับ อะไรยิงกระดิ่งได้ กระดิ่งรถไฟ วับ ยาจอมพลัง ปั๊บ กินได้ไหมแฮร์รี่กินได้ไหมเฮ้ยแฮร์รี่ก็กินได้ตอนแรกนึกว่ารอนกินได้คนเดียว ฟิตฟิตปัง แวบ อ๋อต่อขบวนรถไฟเพิ่ม เย้เรามีขบวนรถไฟแล้วทุกคนตรงนี้เก็บหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เร็วเร็วเร็ว อ้าวแม่ของรอนมาครับลืมหนู <laughs> ลืมสัตว์เลี้ยง รอนเลี้ยงหนูไว้ครับ <laughs> แล้วแฮร์รี่เลี้ยงอะไรอ่ะ นกคู่เหรอ นกคู่มันก็มีทุกคนไม่ใช่หรอ อุ๊ยเครื่องอะไรระเบิดแล้ว อ้าว ยิงต่อ ไม่มีอะไร ขายติมเหรอครับ เดี๋ยวก่อนนะทำไม ให้เดินไปทางนี้เหรอขายติมซื้อติมหน่อยครับ ไม่มีกุญแจสะเดาะกรจริง เขาจะให้เรามากลับมาเล่นใหม่แน่ๆเลยว่าไหมครับทุกคน กลับมาเล่นใหม่ มีอะไรครับลูกอมเอาไป ขายลูกอมให้ตกลงเราเป็นคนขายของเหรอเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเก็บของก่อน อ่ะเดี๋ยวช่วย อะไรล่ะเนี่ย ช่วยอะไรวะ เปิดไฟเหรอ ทำไมไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย ยิงนี่ยิงนี่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อ่ะ อ๋อช่วยเก็บกระเป๋า โอเค โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เปิด โต๊ะเหรอ ตึง แล้วฝั่งเนี้ยมันกดแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย เอาเงินมา เอาเงินมา เนี่ยฝั่งเนี้ยกดแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย หลอกโดนหลอกบั๊ก ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับทำไมสองคนนี้ไม่เดินมาเนี่ยฮะ มัวทำอะไรกันอยู่บั๊กครับ บั๊กครับทุกคน ไปต่อดีกว่า ห้องต่อไปเอาอมยิ้มไปจ้า เราอุตส่าห์สำรวจรถไฟทั้งที ห้องนี้เข้าไม่ได้ ห้องเขียวคือห้องมีคนครับเราช่วยเปิดไฟให้นะ โอเค แล้วก็ยิง แล้วก็ยิงเราก็จะได้เงิน โอเคห้องเมื่อกี้บั๊กห้องนี้ไม่บั๊กครับ ห้องนี้สามารถกดได้ เฮ้ยก็มี ปั๊บ เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอะไรโชว์ด้วย หมดแล้วนะ ไปนะ ไปละห้องต่อไปครับ ห้องนี้เอาอะไร อ้าว เฮ้ยได้กุญแจ นี่คือห้องของเราแน่เลย อ้าวห้องอาจารย์เหรอ มีคนนอนหลับอยู่ เอ้ายังไม่ได้สำรวจเพิ่มเลยไม่รู้มันจะเข้าคัตซีนครับ ว่าแล้วมันต้องให้เราเล่นกลับมาใหม่ใครอ่ะ อาจารย์คนใหม่เหรอ อ้าวแฮร์รี่หายไป อ๋อไอ้นี่ไงผีไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรผู้คุมวิญญาณน่ะ มันอยู่ภาค3นี่เองครับ อ้าวอ๋อกลับมาแล้ว อัคคาบันน่ะ ฮึ ผีมันกลัวแสงผมจำได้ ผีกลัวแสงผมจำได้แต่เรายังไม่ได้เรียนวิชาผู้พิทักษ์แบบของจริงอ่ะ ไอ้นี่มันเหมือนเป็น skill แสงนะที่เราเรียนมาตั้งแต่ภาค1แล้วไงอ่ะ เหมือนจะให้เป็นอาจารย์คนนี้นะ ใช่ไหม อาจารย์คนนี้มีวิชาไล่ผีอยู่ครับ นี่ วิชานี้ครับ นี่ วิชาผู้พิทักษ์ของจริงครับ เอาค้าง ค้างอาจารย์ อ๋อ ให้เปลี่ยน ทำไม กลัว เกิดอะไรขึ้นอาจารย์บั๊กแล้วครับ อาจารย์บั๊กครับ เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์เนี่ย อาจารย์บั๊กครับทุกคน เราต้องไปตามหาแฮร์รี่เองเหรอ อุ้ย อุ้ย เกมผีปะเนี่ย เฮ้ยมีเงิน เปิดไฟฉายเธอมานี่ตามหา โคตรสยองเลย ใช้ไม่ได้เห็นป่ะ ต้องไปตามอาจารย์มาอาจารย์เป็นอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย ก่อนนะเราจะแก้ยังไงอ่ะเพราะเราเปิดไฟไว้เหรอวะ อาจารย์คะ อาจารย์คะไม่ชอบแสงจันทร์ได้ให้หนูทำยังไงคะ ปิดหน้าต่างเหรอมันปิดไม่ได้ เนี่ยอ่ะเดินได้แล้ว อะไรวะ อะไรวะ เดินได้แล้วเฉย เด็กๆ แล้วยังเปิดตู้ได้อยู่เลยอะไรวะ ทำไม ผมยังเปิดตู้ได้อยู่เลย เออไม่เป็นไรเอาเงิน มา จงออกไปเอ้ายืนใกล้ไป ยืนหันหน้านี้ อาจารย์ออกจากเก่ง ทำลายบล็อก ทำลายน้ำแข็ง ทำลายไม่ได้เลย ทำลายไม่ได้เลย ปิ้วปิ้วปิ้ว บังคับอาจารย์คนเดียวเลย อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ ใช้จอบใช้จอบ มาแล้วเธอมานี่เข้าไปนี่ ออก เป็นอะไรอ่ะ รถ เอารถมาทำอะไรจ๊ะ เอารถไปทำอะไรจ๊ะ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆสำรวจนะจ๊ะ กล่อง อ๋อ เอากล่องมาทำอะไร อาจารย์ไม่ชอบแสงจันทร์เขาบอก อ๋อ อาจารย์คนที่เป็นหมาป่าเปล่า เดี๋ยวให้หนูจัดการให้นะคะอาจารย์ ขอหนูหาเงินก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูจะช่วยอาจารย์เองค่ะ หนูช่วยอาจารย์เองค่ะ ค่ะ หนูได้เงินแล้วค่ะ แล้วหนูก็ติด หนูขอไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ หนูขอมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะหนูว่าหนูต้องไปทางนู้นแน่ๆเลย อุ้ย อย่าระเบิดสิ โอเค ตัน เข้าห้องน้ำก่อนค่ะ โอ้ ตัวนี้อะไร ยิง อาจารย์หัวบังนะคะอาจารย์ อาจารย์คะ อุ้ย น้ำไหล หนูยิงชักโครกได้ไหมคะ นี่เราอยู่บนรถไฟนะ ไปค่ะ อาจารย์นำ อาจารย์ต้อง อ๋อ อาจารย์ไม่ชอบแสงไฟ หรือว่าจะให้เราเข็นนี่ไหม ก็ไม่เห็นให้เข็นอะไรนะ อาจารย์คะ อาจารย์ต้องทำลายกุญแจตรงนั้นนะคะ อาจารย์เห็นกุญแจไหมคะ อุ๊ย แต่อาจารย์ ตรงนี้มันมีแสงไฟครับ คือแล้วเราจะหยิบมายังไงเนี่ย เนี่ยจะเข็นยังไงเนี่ย เอ้ย เอาไหล่กระแทก อ๋อ นี่ไง แสงจันทร์มันมาจากประตูนั้นนะครับ เราเอากล่องอันนี้ไปปิด อาจารย์เราก็ ครูนะ ครู คุณครูครับ คุณครูก็เข้ามาได้แล้วค่ะ ครู อุ้ย อะไรวะ ตกใจหมดเลย โดนกระเป๋ากิน เรามี skill ผู้พิทักษ์อยู่ ผู้พิทักษ์ของจริง อ่ะเฮอร์ไมโอนี่เธอมาจัดการห้องนี้หน่อย ให้รอนยืนยิ้มมา ให้รอนยืนยิ้มมา อ้าว โอเค ปล่อยรอนยืนยิ้มมา เก็บเงินรวยล่ำสำ เรียบร้อย ใช้รอนเนี่ย ใช้งานรอนวิสลีย์บ้าง นี่แน่ ไม่ได้แล้วข้างหน้ามี เป้าหมาย เอาไปกิน รอนได้ถึงตานายแล้ว ตอนนี้ตามาโอนี่ หาเงิน ตาเธอมาโอนี่หาเงิน หาเงิน เงินจงมาเก็บเลือดด้วยเงินจงมาหมดแล้ว ตารอนละรอนรอนรอน จิ้ว กระเป๋า วางให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียกสแคปเบอร์มา เอ๊ะเรียกยังไง เจ้าหนู เจ้าหนูน้อย นี่แน่ ประตูเปิดเลยใช้ได้หนูไอ้หนู เธอมานี่มา นี่แน่ กุญแจค่ะ วางไว้ก่อน เธอมานี่จัดการหาเงิน หาเงิน <laughs> ให้เฮอมานี่หาเงิน เอากระเป๋าไปเก็บดีมาก เปิดไฟด้วย ทำไมเก็บเงินไม่ได้ เสร็จแล้วค่ะ หนูได้กุญแจมาแล้วค่ะห้องไหนคะ อารอน ขอรอนหาเงินบ้าง เดี๋ยวหาว่ารอนไม่หาเงิน ปรึก ปรึกเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเงินไม่ร่วงมาเว้ยว่าได้น้อยนะ อาจารย์คะเดินมามีแสงไฟอีกไหม มีแสงไฟที่อาจารย์กลัวอีกไหมคะ ยิงได้ไหม ยิงให้เงินออกมา ได้ไหมไม่ได้ละ นี่แน่กระเป๋านี้ที่มันกินเรา จอบเราจะไปหาจอบจากไหนอะ เออมานี่เอากุญแจมา อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เรียบร้อย เอาขวานมา ตีน้ำแข็งโจ๊ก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  และจำได้ว่าเมื่อวานมันก็มีน้ำแข็งเกาะ แต่ไม่เห็นมีจอบพวกนี้อยู่ตรงนั้นเลย อ้าวเข้ามาข้างในเฉย เดินออกมาด้วยได้ครับ เดินออกมาได้ด้วยเดินเข้าไปได้ด้วย เราต้องไปไหนครับ ทุกคนเดินเข้าไปสิ มีสิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่ถนัด คือ ตู้หนังสือ ดาวขวด ดาวขวด อุ้ย ประกอบเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตู้อะไรสักอย่าง มาปิดหน้าต่างเหรออ๋ออาจารย์มาไม่ได้แน่เลย โอ้โหเป็นระบบดีจริงเชียว น้ำแข็งครับ เดี๋ยวกระเป๋ามันจะกินเรา เก็บของก่อน มีหน้าต่างเยอะด้วย นี่แน่ ผี ผู้คุมวิญญาณอยู่ข้างหน้าระวัง เอาล่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะอาจารย์อาจารย์กลัวดวงจันทร์ โอ้โหเสียงเพราะ ต้องแตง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  หนูจัดการให้ค่ะอาจารย์แป๊บนึง เดี๋ยวหนูเชื่อมหน้าต่างให้ อ้าว เชื่อมหน้าต่าง มันเป็นผ้าม่าน นั่นไงว่าแล้ว โอเค อาจารย์คะเดินได้ค่ะ โอ้ขอบใจมากเด็กน้อย มาผู้คุมวิญญาณต้องเจอกับอาจารย์ โอมประปตัด <laughs> มันเรียกว่าอะไรอัสเปโซ ใช่ป่ะ <laughs> อัสเปโซ ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกคาถาท่องว่าอะไร ผมก็พูดมั่วไปนะ อ่ะเด็กๆเอาไปกิน หรือเอาไปดูนะ <laughs> เอากินซะงั้น <laughs> พราน ภาค 3นะ ผ่านภาค3แล้วครับ ทุกคนครับ ไปต่อหรือ กลับไปเซฟครับซีน แฮร์รี่ เดินทางมาถึง ห้องอาหารของโรงเรียนครับ นี่อ๋อเราได้อาจารย์ช่วยเอาไว้อ๋อนี่แฮกริด อ๋อคนนั้นอาจารย์คนใหม่แน่เลยอ่ะชุดเขียว แมว รอนทำไมไม่เก็บหนูไว้ กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งครับแฮร์รี่โตขึ้นไหมก็ตัวเท่าเดิมนะ แล้วเราจะไว้ไปเล่นกันพรุ่งนี้ครับ ตัดตอนในนี่ไว้นะไปครับ ตัดจบแบบการ์ตูนไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ